แจ่วบองนี่ลุย channel ค่ะ เพื่อนสาว แล้วก็มีตับหวาน แล้วก็มีแกงอะไรกับบลูแล้วก็มีออมกบออมกบ สวัสดีค่ะ พี่น้องบสุภูสุขคนค่ะ สวัสดี บ้านเหนือบ้านใต้ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใดก็แล้วแต่สวัสดีบสุภูสุขคนนะคะ วันนี้เรามีภารกิจ ภารกิจไปรับเอ่อคุณพ่อน้องบิวตี้กลับบ้านเนาะ รับจากโรงพยาบาลเลิงนกทานะคะกลับ มาพักฟื้นที่บ้าน อยู่ที่บ้านหินเหล็กไฟบ้านแพ้วๆนะคะ แต่ ก็ตามหลักความเป็นจริงเนาะพี่น้องก็คือบอกกันง่ายๆว่า พ่อกะ ถ้าจะหวังว่าให้หายกับบ่มีหวังแล้วล่ะพี่น้องมีแต่ทรงกับทรุด มีอาการมีแต่ทรงกับทรุดนะคะแล้วก็ ลักษณะของโรคมันก็เป็นไปตามอาการนะคะ ความเมื่อยความอย่างของเราก็จะเป็นไปตามวาระของเรา แต่ว่าตอนนี้เราก็ จะรับคุณพ่อ จากโรงพยาบาลเลิงนกทามาพักฟื้น พักฟื้นอยู่บ้าน นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เป็นไปตามอาการของโรค ก็บอกบอกง่ายๆภาษาชาวบ้านเนาะพี่น้องบ่ต้องมันอ้อมค้อมก็คือบ่มีหวังแล้วแต่ว่า ก็ดูแลกันไปตามวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ ก็ซอยเหลือดูแลกันไปตอนนี้ ก็มั่งหารถพยาบาลมารับ ขอกินข้าวอยู่ มีหยังกิน อาหารของนางฟ้า ปิ้งกบ อู้มันไม่ปิ้งมาอยู่ได้ไอ้นี่ เลิศมาก ใจใจแม่ อืมนัวดี อืม ปิ้งกบนะลงมายาสัว มันเงียบเงียบ เอาเลย แล้ว ทางน้องมารับ ประมาณช่วงเที่ยงๆนะคะ เราจะกินข้าวทาเขา กินไปน้ำบอกไปน้ำยาบากันแล้วพี่น้อง ไปซื้อมื้อนั้นแข็ง จ้ามันนี่ปิ้งไหม อืม กินกับเจียวนี่เลย อันนี้เจียวเหนียวนะคะ
มึงมาครั้งแรกเราอยากมึงอยากอายเขาก็เล่น
ค่ะตอนนี้ ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาแล้วนะคะตอนนี้กำลังจะรับพ่อน้องบิวตี้กลับบ้านนะคะตอนนี้รถมาถึงแล้วนะคะ อืมทานางพนักงานกู้ชีพกูไหม
เอา
ถึงโรงพยาบาลเลิงนกทาแล้วทางทีมกู้ชีพ อี เอ็ม ที นะคะ ก็เตรียม standby รอรับพ่อน้องบิวตี้ลงมาจากตึกชั้นบนนะคะ
ค่ะตอนนี้มาถึงโรงพยาบาลยุพราชเลิงนกทาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะไปละพ่อหนู
การขนส่งการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยก็มาจากสมาคมจันทคุณแสนธรรมการกุศลหน่วยกู้ภัยวัดกลางอุดมเวชโดยเจ้าหน้าที่ ชุด อี เอ็ม ที นะคะจาก กู้ภัยอุดมเวช เป็นเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินทางการแพทย์ซึ่งได้รับการเรียนการอบรมมาแล้ว ในวันนี้ก็เทพธิดาแอมบูเลนซ์นะคะรถของแม่เทพบริจาคโดยกองทุนแสงทองฟินแลนด์ก็ได้ออกช่วยเหลือผู้คนอีกหนึ่งเคสนะคะขอสาธุอนุโมทนาบุญกับแพรวพราวแสงทองพร้อมครอบครัวด้วย
เนี่ย
ค่ะช่วงนี้ก็กำลังเดินทางกลับจากโรงพยาบาลเลิงนกทาสู่บ้านหินเหล็กไฟ นะคะบ้านเกิดของน้องบิวตี้บ้านเดียวกันกับแพรวพราวเด้อพี่น้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สิบห้านาทีนะคะเพราะว่าเอ่อก็ไกลพอสมควรประมาณเกือบยี่สิบกิโลเมตรนะคะจากบ้านแพรวพราวไป โรงพยาบาล
เดี๋ยวเขาเตรียมเฮียนก่อน ที่ส่งมาบ่นาง
ค่ะ ตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ได้ส่ง ที่นอนลมนะคะ ส่งที่นอนลมมาให้น้องบิวตี้นะคะ ฝากอนุโมทนาบุญขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มีจิตเมตตาจิตอันเป็นกุศลนะคะ ซื้อที่นอนลมส่งมาให้คุณพ่อน้องบิวตี้ได้นอนนะคะ ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ท่านนี้ด้วยนะคะ แคทมี่ก็ไม่ได้ถามว่าพี่ เอฟ ซี ที่ซื้อที่นอนลมมาชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องบิวตี้อัปเดตนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันค่ะ
อืมเราไปตามลูก ขึ้นอยู่นี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปฏิบัติภารกิจนะคะ ส่งคุณพ่อน้องบิวตี้กลับถึงบ้านพักแล้วนะคะเฮากะ ตอนนี้กะมาหาสัมพันธมิตรอยู่ อ่าอยู่แถวแถวเรื่องนกท่าเนี่ยแหละพี่น้องอีกคันเป็นซึ่งเป็นทีมกู้ภัยเป็นลูกค่ายกู้ภัย ก็อยู่ร้านโล่งเพิ่นนะคะพอดีเพิ่นเปิดร้านโล่งแล้วก็มารับของฝากเป็น เป็นพระที่ปลุกเสกแล้วๆนะคะแล้วก็เป็นเพิ่นร่วมบริจาคโลงศพอีกสองโลงให้ สมาคมจันทคุณแสนธรรมการกุศลหรือว่าหน่วยกู้ภัยวัดกลางอุดมเดชนะคะวันนี้ก็มารับโลงด้วยนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับ เจ้าของร้านโล่งแห่งนี้นะคะอยู่ในอำเภอเลิงนกทาแหละค่ะพี่น้องคะพอดีเข้ามาแวะเอาโล่งน้ำเนาะแล้วก็ตอนนี้กะส่งพ่อน้องบิวตี้แล้วเรียบร้อยนะคะก็อยากจะบอกว่า มาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องเลยได้ฟังกันก็คือ อาการของพ่อก็คือมีแต่ทรงทรงแล้วก็สุด นะคะเว้ากันตามตรงก็คือ รอวันนะคะรอวันแหละแค่ก็ได้ทำความเข้าใจกับน้องแล้วว่าจังไดกะเอ่อ ขอให้ทำใจแล้วก็ น้องน้องทำดีที่สุดแล้วคือในความเป็นลูกในความกตัญญูคือเด็กน้อยคนนี้คือบ่มีหยังขาดตัวบกพร่องแล้วก็คือแม่นพ่อสิเสียไปจากโลกนี้ไปน้องก็บ่มีหยังต้องเสียใจนะคะเพราะว่าได้เฮ็ดเต็มที่ตามความสามารถน้องแล้ว นะคะเรื่องโดยอาการของคุณพ่อก็คือประสบอุบัติเหตุที่เรารู้กันอยู่ว่าเป็นรถล้มรถล้มแล้วก็ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ต้องรักษาตัว ในการ ผ่าสมอง ซึ่งมันก็บ่ได้กลับขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในวาระของโรคในวาระของร่างกายเราก็คือมันสิค่อยๆ drop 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 ลงเรื่อยๆนะคะก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงมาประมาณเดือนก่อนสองเดือนก่อนก็ได้มารับกลับบ้านแต่ว่าเดือนนี้ก็คือว่ามันทรุดแฮงอาการทรุดแฮงนะพี่น้องเพราะว่าเป็นไปตามวาระของของอาการทางร่างกายของโรคที่เป็นอยู่ นะคะสมองก็สิแฟบลงก็สิฝ่อลงเรื่อยๆแล้วก็ช่วงนี้ก็คือมีแผลกดทับมี bed sore ที่ด้านหลังบริเวณ ตูดบริเวณก้นแล้วก็หลังเป็นแผลเบิดเลยแล้วก็ตอนนี้หมอก็ ตัดแต่งเนื้อตัดแต่งชิ้นเนื้อก็ขูดขูดขูดแผลที่มันเน่าออกก็ขูดจนเห็นกระดูกอะพี่น้องคันเว้าไปก็คือมันมัน คล้ายๆแผลเบาหวานนะคะแต่ว่ามันเป็นแผลกดทับแม่ว่าแม่ว่าน้องเอาพ่อกับบ่ได้ผู้ใหญ่เนาะน้องก็พยายามพลิกตัวพ่อทุกชั่วโมงสองชั่วโมงพลิกแล้วพลิกอีกพลิกแล้วพลิกอีกแต่ว่าณ ก็คือว่าเฮ็ดเฮ็ดสะอาดปานใดพลิกตัวปานใดช่วงว่างหันเดือนสองเดือนก่อนมันก็เป็นเดือนเมษาที่มันร้อนแฮงนะคะมันร้อนมาก ซึ่งแอร์ก็บ่ได้มีเนาะก็ตามก็ตามอย่างที่น้องเห็นก็คือมันบ่ได้เป็นห้องแอร์แล้วก็อากาศก็ร้อนอบอ้าวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสมองซีก หนึ่งพ่อตายไปแล้วสมองซีกหนึ่งตายแล้วก็ทำให้ร่างกายอีกซีกหนึ่ง ตายไปนำเบิด นะคะซึ่งกรณีนี้มันก็เป็นผลพ่วงมาจาก อุบัติเหตุนี่แหละแล้วมันคือร่างกายซีกหนึ่งมันตายมันก็เฮ็ดให้ แขนขาขยับบ่ได้แล้วก็ให้เซลล์เซลล์ข้างนั้นตายไปนำ นะคะซึ่ง มีแผลกดทับมีแผล bed sore พอคุณหมอขูดเนื้อออกแล้วเนื้อข้างหนึ่งสร้างขึ้นมาได้ แต่ว่าเนื้ออีกข้างหนึ่งบ่สร้างขึ้นมาเพราะว่าเซลล์มันค่อยๆตายไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ร่างกายของพ่อก็บ่ ให้ยาฆ่าเชื้อไปหมดทุกตัวให้ยาหยังไปหมดทุกตัวคือร่างกายพ่อบ่รับยาแล้วตอนนี้เนาะแต่ว่า ในด้านอันนั้นก็คือเรายังหลับตามิบๆยังมีการตอบสนองหน่อยนึงแต่ว่าก็บ่รู้เรื่องแล้วแต่ว่าเรายัง กระเพาะเรายังรับอาหารอยู่ นะคะก็เพิ่งคุยกันกับน้องแล้วว่าพ่อบ่พ่อบ่ทายมาประมาณอาทิตย์นึงแล้วเพิ่งทายก็คือระบบข้างในมันก็สิค่อยๆเสื่อมค่อยๆอ่า drop ลงเรื่อยๆตามตาม ระยะอาการของลูกนะคะสำหรับบอกง่ายๆก็คือว่าแบบไทบ้านนั่นก็คือถามือนะคะตอนนี้ก็แค่ให้ ให้กำลังใจกันก็คือเอาไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็บ่มีผลหยังแล้วเพราะว่าเขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อครบทุกตัวแล้วมันก็บ่ดีขึ้นก็แค่ดูแลรักษาแผลไปแต่ว่า คุณหมอก็บอกน้องว่าก็ต้องทำใจว่าแผลมันสิลามขึ้นเรื่อยๆแผลมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ต้องทำใจ อ่าออกซิเจนบ่พอใส่ก็บ่ต้องใส่เพราะว่าให้เราค่อยๆ drop ลงเรื่อยๆเลยคันใส่ก็คือยื้อเราไว้ให้เราทรมานซื่อเพราะว่าแผลเผลอมันก็เป็นเป็นพิษบาดแผลเนาะพี่น้องนะคะมันก็มันก็หลายอย่างอันนี้คุณก็คือคุณหมอบอกเลยว่าถ้าไม่พอใส่ก็ถ้าเราบ่เมื่อยแฮงก็บ่ต้องใส่นะคะก็อันนี้คือเอาไปตามอาการนะคะคนพี่น้องคนคนหนึ่ง บ่ได้ว่าสิ ตายง่ายผู้ลางคนตายง่ายผู้ลางคนก็บ่ได้ตายง่ายเอออันนี้ก็แล้วแล้วตั้งแต่วาระของโลกแล้วตั้งแต่วาระของคนนะคะแต่ใครเป็นโรคแบบนี้หนึ่งการให้กำลังใจญาติก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า คือ คันว่าอีพ่อสิเบิดก็บ่ได้เบิดมื้อนี้มื้ออื่นแม่นบ่พี่น้องคือต้องคอยเห็นพัฒนาการของโรคเราทรุดลงทรุดลงเรื่อยๆแล้วมันบาดหัวใจคนที่ดูแลบาดหัวใจคนที่เป็นลูกแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องทำใจทำใจแล้วต้องอดทนบ่แม่นว่าโอ๊ย ทรมานสิเอา ผ้าอัดหูดังกันตายคืออยู่ในหนังมันก็เป็นไปบ่ได้เด้พี่น้องแม่นบ่อันนี้ก็ว่าตามหลักความจริงอยู่ไปก็ทรมานเอาผ้าอัดหูดังตายมันบ่แม่นนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือการให้กำลังใจจิตใจของญาติเนี่ยต้องเข้มแข็งแรงเพราะว่าด้วยวาระของโรคเราก็ฮู้ว่ามันไม่มีทางรักษาหายมีแต่ทรงกับทรุดลงเรื่อยๆทรุดลงเรื่อยๆแล้วก็จะ เขาก็จะเสียไปในที่สุดนะคะแต่ว่าการที่เฮาต้องทนเห็นพ่อเฮาหรือว่าต้องทนเห็นญาติเฮาค่อยๆจากชีวิตมันขึ้นกันจังซี่ก็ค่อยๆค่อยๆ drop ลง drop ลงโดยที่บ่มีหวังนี่มันก็เป็นอย่างที่ทรมานสำหรับจิตใจอยู่นะคะตอนนี้ก็คือให้กำลังใจน้องว่าจังได๋เอ่ยก็บ่ถิ่มบ่ปาบ่ปล่อย จังใดก็ดูแลกันจนกว่าพ่อสิเสียชีวิตเอ่ยก็สิเอาโลงมาให้ฟรีจัดศพให้ฟรีแต่งศพให้ฟรีจัดงานให้ฟรีจนฮอดเผาแล้วนะคะนี่ก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับน้องไว้แล้วโดยการสนับสนุนนะคะโดยการ เอ่อเฮ็ดบุญต่อบุญโดยสมาคมจันทคุณแสนธรรมการกุศลหรือว่าหน่วยกู้ภัยวัดกลางอุดมเวชที่แคทมี่สังกัดอยู่วันนี้ก็ได้นำรถของคุณแพรวพราวนะคะรถเทพธิดาแอมบูเลนซ์มารับพ่อนำแล้วก็ปฏิบัติภารกิจหลายๆอย่างอันนี้โล่งที่เห็นข้างหลังนี่คืออ่ามีหน่วยงานพี่ที่เป็นกู้ภัย นำกันนี่แหละแล้วก็เพิ่นเฮ็ดร้านโลงนำเพิ่นก็บริจาคโลงศพ สองศพนะคะให้กับ สมาคมที่แคทมีอยู่ให้กับหน่วยกู้ภัยที่แคทมีอยู่ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะนำก็แล้วกันเด้อนะคะ